เฮ้ย ยิงหัวอร่อยเฉย เรียกอร่อยเฉยอร่อยเฉย มาครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับไปเราไปลงมิยาบิตามที่เราตั้งชื่อไว้ใน YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ลงแล้ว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 เหมือนส้นตีนจะมาเยอะนะทุกคนส้นตีนจะมาเยอะนะพี่เสือ stream 2ที่นะแต่ว่าเปิดหน้าในนีโม่นะครับผม
Okay.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเอาเว้ยลงมาแล้วมีเปล่า หาปืนอีกสองหาปืนดิ หาปืนดิครับ เอากระบองก่อนแล้วกัน เกาะยา ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน โอเคปืนได้ละ ไปครับผม หาเป๋าหาเป๋าก่อนตอนนี้ ยาวไป เป๋าหนึ่งเว้ยเป๋าหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่มีเป๋าใส่เขาบวกกันมาทุกคนเขาบวกกันว่ะ เขาบวกกันว่ะเขาบวกกันว่ะ เหมือนผมจะเจอนะ เหมือนผมจะเจอนะ เหมือนผมจะเจอนะเหมือนผมจะเจอนะ ขอบคุณน้องมากนะครับผม FC นะ เก็บยาเก็บยาก่อน ขอบคุณมากครับผมพี่ยัง ปิด stream อีกเหรอครับเมื่อคืนเนี่ยมาไม่ให้ปิดแล้วนะครับผมเพิ่งมา stream นะแล้วก็ stream ก็ไม่เด้งด้วยนะ stream ใน YouTube ไม่แจ้งเตือนนะครับผมใครที่อยู่ใน YouTube นะครับพี่เสือเปิดหน้าใน Nemo TV นะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอใครเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยิงหัวอร่อยเฉย ยิงหัวอร่อยเฉย ขอยิงหัวขอยิงหัวไม่ขอเยอะขอยิงหัว ขอยิงหัวอร่อยเฉยขอยิงหัวอร่อยเฉยยิงแล้วเราจะเรียกอะไรเฉย
สวัสดีครับพี่เสือ FCE อำนวยลูกกระหรี่ด้วยขอให้โดนนิโกรทั้ง7เย็ดฉีกด้วยนะ
โอ้โหคอยแม่มึงอะโดนนี่โกทั้งเจ็ดฉีก โอ้ไม่ตายวะ เรียกอร่อยเฉยอร่อยเฉยยังไงอะแตกไปสองแล้วนะทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนเก็บเห็ดก่อน ไปเว้ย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  หาลูกกระสุนก่อนลูกกระสุนก่อนปืนระยะไกลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะยิงยากว่ะ
อร่อยเฉยหน่วยเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์
หมายดอลลาร์แม่มึงอะมึงมาเย็ดหน่วยเนี่ยมัน donate อย่างเงี้ยมันสมควรโดนกระบองฟาดปากขอปืนยิงปากสักทีหนึ่งนะไอเวน
สายการบินอำนวยแอร์ไลน์ถึงจะสายแต่หน่วยก็จะตายเพียงคนเดียว
มึงอะตายวิสุทธ์โอ้โหแต่ละคน donate ดีดี ชีวิตกูดีเกินเฮ้ย เยี่ยมังกรพ่นไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด้วยเสียงมังกร หาขวมเอ้ยพี่เสือเปิดหน้าในนีโม่นะครับผมทุกคน
อยากเล่นกับพี่อะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยเคมาแต่ฟักเกอร์ตอนนี้เราก็อยู่ใน Free Fire นะจ๊ะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราติดเกมนี้เหลือเกินเราอยากเติมนะครับผมเงินในกระเป๋ามันสั่นดิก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 แต่บอกว่าวันนี้พี่ต้องกินมาม่าก็เลยเติมไม่ได้แต่ก็อยากจะเติมแต่ก็ต้องเติมแน่ๆถ้าผมไม่เติมผมก็ต้องเติมเราต้องเติมนะเราจะเป็นเทพทูนะครับผมทุกคนเทพทูก็สู้เทพฝีมือไม่ได้อยู่ดี
FC ครับพี่ตะกี้เพื่อนมันแกล้ง FC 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 ครับแบบ
โอเคขอบคุณมากครับน้องกิติพลน้องน่ารักมากนะครับผมขอบคุณมากครับนี่ donate ดีๆอย่างนี้กูจะชมมึงกูจะรักมึงหลงมึงรักกูหลงกู <laughs> รักมึงรักมึงรักกูของกูตอนนี้ไม่เจอนะครับทุกคนผมกำลังหาเหยื่อผมอยู่ไหนผมจะจริงให้ไส้แตกแล้วเดี๋ยวผมขอ warm มือสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะลง rank รัวๆนะครับผมพี่เสือหล่อมากใน YouTube มึงบอกว่ากูหล่อมากมึงเห็นหน้ากูเหรอกูเปิดหน้านีโม่นี่เข้ามาในนีโม่บักหำน้อย เฮ้ยมังกรมังกรมังกรตอนนี้เหลือ12คนนะเหลือ12คนนะเราจะรอดหรือเปล่านะครับผมชอบคลิปพี่เสือขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะเดี๋ยวพี่เสือจะปิดในYouTube นะเราจะเปิดใหม่นะเพราะว่าเหมือนกับมันไม่แจ้งเตือนนะทุกคนนะ มันจะไม่เหมือนมันไม่แจ้งเตือนนะยังไงก็เดี๋ยวพี่เสือจะปิดใน YouTube แล้วเปิดใหม่นะจบเกมนี้นะของผมเดี๋ยวย้ายไปในนีโม่กันด้วยนะครับทุกคนย้ายไปในนีโม่หน่อยนะครับทุกคนนะลิงก์นีโม่อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่เสือจะปิดใน
Okay.
YouTube นะ แล้วเดี๋ยวเปิดใหม่ทีหลังนะ โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในนีโม่นะครับผมตอนนี้พี่เสือปิดใน YouTube ไปก่อนนะจ๊ะ เฮิบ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  เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
อร่อยเฉย เย็ดนวย
โอ้ยหน่วยพ่อมึงอะ ผมเจอแล้วทุกคนผมเจอแล้ว มึงหลบทำไมมึงออกมาดิหลบทำไมอะ เข้าหัวอร่อยเฉยเป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะอร่อยเฉยเลยมึงร้องดิมึงร้องดิโดนหัวไปเมื่อกี้เป็น101อ่ะ โดนหัวไปเมื่อกี้นะ โอ้โหเป็นไงอ่ะของจริงของจริงไม่ติงนาง ของจริงไม่ติงนาง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่อยู่ใน Nimo TV นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire นะเราก็มา warm ฝีมือก่อนนะไม่ได้เล่นนานนะครับผมใครโหดเกมนี้นะครับผมขอเสียงหน่อยฮะผมรู้สึกว่าผมรักเกมนี้แล้วตอนนี้นะอยากเล่นเกมนี้ชอบเกมนี้นะครับผมหลงเกมนี้ละผมเลยอยากได้เพื่อนดีๆในเกมนี้สักคนอยากได้แบบผู้รู้อ่ะ ผู้รู้อ่ะแบบว่าเติมอะไรดีอ่ะเติมอะไรดีคุ้มเติมอะไรดีแบบว่าคุ้มเติมอะไรดีโหดอะไรเงี้ยแนะนำผมหน่อยได้นะแนะนำผมหน่อยนะครับอยากให้มาแนะนำนะครับผมทุกคนว่ามัน มันโหดยังไงนะ
Okay.
ดูดิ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 แค่มาแต่ฟักเกอร์ Hello hello my friend my friend อยู่มองได้มาหาไอแน่
พี่เสือครับ add เฟซมาหน่อยรัตภูมิฟาร์มจอนกูแอลผม FC พี่เสือมานานแล้วเลยอยากมีเพื่อนในเฟซ
โอเคครับ เดี๋ยวน้องไปคอมเมนต์ที่โพสต์ล่าสุดนะครับผมนะ ไปคอมเมนต์ที่โพสต์ล่าสุดใน Facebook พี่เสือไว้นะฮะ เดี๋ยวพี่เสือ add กลับนะครับ จริงๆเนี่ยพี่เสือจะตอนนี้เพื่อนมันจะเต็มแล้วนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเออถ้าใคร donate 50 บาทขึ้นไปเนี่ย พี่เสือก็จะรับนะ กล้องผมมันใหญ่ไปปะผมควรลดกล้องไหมผมควรลดนะผมว่าแม่งเหมือนมึงหล่อมึงโชว์กล้องซะใหญ่เลยไอเวนเสือเอาไว้เหลือ11ตัวผมจะเอาที่หนึ่งให้ได้เว้ยแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะกระเป๋าเต็มแล้ว เฮ้ย ไปมายิงกันไปมาเฮ้ย อะไรเหยแตก อยู่ไหนอยู่ไหน เจ็บดีเจ็บมึงเจ็บดีเจ็บดีมึงเจ็บดี เจ็บดีมึงเจ็บดี เจ็บดีเจ็บดีเจ็บดีออกมาดี ออกมาดี ออกมาดีบักคุ้ย ออกมาเบิงมึงออกมาเบิงเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาดิ hello hello my friend you มีไมกี่เซนถ้า you มีไม you ก็ออกมาให้ไอ้เบิ้งแน่ออกมาดิสัตว์เฮ้ยมึงออกมาดิน้อง แม่งระเบิดไม่มี เอาปืนอะไรบวกไหมทุกคนบวกไหมไม่มากูปั๊มยาไม่มากูปั๊มยาเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหยืนตาจ้องตายืนตาเป็นมัน เฮ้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  ยิงขู่ยิงขู่มึงออกมามึงตายนะกูยิงทะลุต้นไม้นะไอเวน ออกมาดิ ออกมาดิครับ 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 ผมว่าของมันโหดกว่าผมอะผมว่าของมันโหดกว่าผมบวกไหมทุกคนบวกไหมถ้าให้ผมบวกบวกหนึ่งมาถ้าให้ผมบวกบวกหนึ่งมา ออกมา ออกมาออกมาออกมาดิ ออกมากล้าเปล่า มึงกล้าเปล่า โอ้ยไม่หันไม่ได้วะโอ้โหแม่งหันไม่ได้อะเมาส์อะ โอ้โหแม่งหันไม่ได้เมาส์อะ แม่งเมาส์กากอะโอ้โหเมาส์กาก ซื้อมาอย่างแพงไอ้เหี้ย SteelSeries ยิงไม่โดนโอ้เมาส์กากอะทุกคน โอ้เมาส์กาก <laughs> ตั้ง ice wall ให้เขากูก็งงเหมือนกันกูไปตั้งให้เขาทำไมโอ้จริงๆเลยกูเนี่ยโอ้โหยอมเลยแม่งเมาส์กากอะทุกคน ปวดใจเลยปวดใจดังไฟสุมซวงปวดใจดังไฟสุมซวงโอ้โห ได้ที่7ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ขอขอบคุณของขวัญที่ทุกคนส่งให้ผมด้วยนะฮะ ขอขอบคุณเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลง rank ละรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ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 เดี๋ยวผมเปิด stream ใน YouTube ก่อน แป๊บหนึ่ง
เอดมาหน่อย ID 109731827
โอเคครับผมน้องรอก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอเปิดใน YouTube แป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้คนใน YouTube ได้รู้นะว่าเรา stream อยู่นี่นะ โอ้มึงหายกันเร็วมากอะไอเวน กูบอกกูเปิดใน YouTube แป๊บเดียวมึงหายเลย หวัดดีหวัดดีทุกคนด้วยนะครับผมหวัดดีทุกคนใน YouTube นะครับผมพี่เสือ stream ใน Nimo TV นะฮะหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีทุกคนเลยนะครับผมโอ้โห YouTube แจ้งเตือนแล้วมา มา เดี๋ยวโซโล่ให้ดูก่อนขอโซโล่ให้ดูก่อนนะครับหวัดดีครับหวัดดีทุกคนด้วยนะฮะใครที่ดูอยู่ใน YouTube ตอนนี้นะครับผมพี่เสือเปิดหน้าใน Nimo TV นะครับมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคน เลยนะครับผมสวัสดี 1,000 คนดูด้วยสวัสดี 3,000 คนดูด้วยนะครับ มา สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ donate ยังไงน้องไปที่ wallet นะครับผมนี่ที่ขวามือนะเห็นไหมน้องโอนไปที่ 0625213199 ขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมอย่าด่าผมนะ